สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอ่ามื้อนี้ก็มาพบกับผมผุซ่อยรงค์นะครับ นักสื่อสารสังคมตำบลแคนเนาะนะครับ มื้อนี้มีข่าวสารสาระ มาพาพี่น้องไปเบิ่งนั่นก็คือ มื้อนี้ครับผมอยู่ที่แปลงโคกหนองนาของ ผู้ใหญ่วงหรือว่าผู้ใหญ่ อิทธินันท์แสงวิเชียรนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ตำบลแคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ สิพาพี่น้องเบิ่งในสวนนี่เบิ่งอันดับแรกก็สิพาพี่น้องพ้อกับผู้ ผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นสร้างเนาะเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดมาเจ้าได้แล้วนะครับ
พี่เด้อพญาวงศ์
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้ก็มาอยู่สวนไปวงเนาะคุณแม่ซื้อหยังแนะนำตัวนะครับ
เอ่อชื่อว่ายายเพชร
เยเพชร
ยายเพชรเนาะเป็นแม่บ้านของผู้ใหญ่ใหญ่วงนะครับ
จ้า จ้า
อ่าเล่าความเป็นมาของของสวนนี่ให้ฟังหนะครับว่าเขาเฮ็ดมาตั้งมื้อใดเริ่มต้นมาตั้งแต่ใดฮอดมื้อนี้ครับปีมีหยังแหน่อยู่ในในนี้นะครับเอา เชิญครับ
เอ่อเริ่มแรกเนาะค่ะก็
ได้
เบิ่งเบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
ได้ สองปีสองปีค่ะ
ได้ขุดโคกหนองนาได้โครงการนั่นล่ะ
ได้ขุดโคกหนองนาได้โครงการมาจากไอ้
พอชอ
พ่อช่อเนาะค่ะเพิ่นให้เฮ็ดโคกหนองนาที่แรกก็ว่าอยากเฮ็ด
โครงการสามไร่
เอ่อไร่หนึ่งก่อนบาดที่นี่ท่านพัฒนาการก็เลยว่า ยายเพชรเจ้าเฮ็ดสามไร่โลดเจ้ามันอยู่พะนะแต่เฉพาะได้เฮ็ดสามไร่ก็เลยได้เฮ็ดสามไร่ค่ะ
มีปลูกอย่างนี้แล้วครับตอนนี้เต็มพื้นที่แล้ว
ตอนนี้ปลูกบัก
แต่กล้วย
กล้วยสิเน้นกล้วย เน้นบักสีดา มีบักทัน
ฝรั่ง ฝรั่งกิมจู
บัก ฝรั่ง แล้วก็ไผ่ ยางนา แล้วก็ไม้กินได้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็เขาก็ได้ฟังข้อมูลไปแล้วเดี๋ยวจังหน่อยแจกคุณแม่พาพี่น้องย่างเบิ่งในสวนนะครับว่ามีอย่างแน่เนาะ เชิญคุณแม่ย่างเนี่ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สวนยายเพชรเนาะค่ะโคกหนองนา หลวงพ่อวงศ์ เพิ่นสิเอ่อท่านนายกเอ่อกับเอ่อเพิ่นสิพาทีมงานของเพิ่นเนาะค่ะ มาชมโคกหนองนา ซึ่งมีเอ่อไม้ หาระดับค่ะอันนี้คือเป็นป่าไม้ยางค่ะ นี่ปลูกได้สองปีพอดี ขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ปลูกเห็ดแล้วค่ะ ปลูกเห็ดหลายแล้วเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ด
ยังบ่เกิดครับเพิ่งค่อยเชื่อ
นาแลเห็ดนางัวเอาเสื้อมาใส่หมดพี่นายคาดว่าสิได้เก็บค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นต้นไม่ไม่ต้นกินได้ค่ะ บาดที่นี่ก็สิมีบักขามเทศบักขามแปรบ้านเฮา ปลูกสองปีคือกันค่ะ นี่พอเริ่มพอเริ่มเฮ็ดโคกหนองนาก็สิได้สองปี นี่สิเป็นต้นบักขามแปรนี่สิเป็นต้นบักทันค่ะ นี่ก็สิน้องปลา นี่น้องนาปลา นี่สิน้องนี่สิปล่อยปลาดุกกับปลานิลค่ะ
หลายบ่หลายบ่
หลายอยู่ค่ะแต่
น้องนี่ว่ามีสิ
งามเดี๋ยวนี้มาปีไก่บ่บ่มีระเบิงนี่
มีต้นสัก กับปลูกพร้อมกันเลยแหละครับต้นยางนานี่
อธิบายต่อ
ค่ะ ค่ะท่านนายกเพิ่นก็สิมาชม ไอ้แถวนี้สิเป็นต้นบักซีดาค่ะปลูกบักซีดากำลัง
อืม
เออบ่บักซีดาละ
ฝรั่งฝรั่ง บักเสดาบ้านเฮา
<laughs> บักซีดาบ้านเฮาเลยล่ะค่ะ
ซึ่งช่วงนี้ก็ได้ผลแล้ว
อันนี้ เพิ่งอันนี้ก็คือปลูก ปลูกไหม
อืม
อันนี้ปลูกปีกายนี่อันนี้สิได้สองปี
อืม
นี่บักซีดาคุ้งผักซีอิ๊วตะไคร้ นั่งนี่
เดี๋ยว มีเสือจะพา
กินได้ค่ะบ่ทัน
บางคนกินได้ก็
อ่าเดี๋ยวอ่าชมหน่อยชมหน่อย
มันหอบ่ทัน
อ่าดูดูนายก
อันไหนกินได้ก็
มันมันยาก
หน่อย
กินเลย อันนี้
อ่า
อันนี้ยังกับเป่า
เป่าจงสือ
เป่า
อืม
เป่ายกเสียงได้
เนี่ยจุดเช็คอิน
ยังบ่มีป้ายบอกกันได้บ่ได้ขึ้นป้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ่ทันได้ขึ้นไปเอาหน่วยนั้นมาให้ท่านนายกซิมเนี่ยมันมันสิแก้หน่วยนึงอยู่
เที่ยวละแม่มันงาม
มันบ่ทันได้งามเพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดเดี๋ยวนี้สามเขา
ก็ใครอ่ะ
อ่า
กับบ้าน
ยกโป้
เอาเลยปีกล้วยตัดลงไว้
ปีกล้วยสมือนี่มันเข้ามาแพงเราไม่จะตัดทิม
บ่ได้ถิ่มอยู่นี่ขายได้หมด
เยี่ยมจริงๆ
ขายได้หมดอยู่นี่
ตอนนั้น
ปีนี้เริ่มสิปลูก
ตอนมาปลูกเลย
อ่า
บ่บ่ได้ช้ำเนี่ย
แห้งหมดแล้วบ่ได้
อืม
ซื้อมาแล้วก็ปลูกลงดินเลย ก็ถือว่ารอดอยู่ครับ
ที่จริง
แถวนี้ก็
รอดได้
ที่จริงต้องต้องลดค่าใช้จ่ายโดยการ
ครับ
อ่าเพาะเองตอนเอง อย่าไปใส่คำว่าซื้อมานะ
ว่า ต้นตอนก็
<laughs>
เป็นเป็น
อืม
เดี๋ยวต่อไปก็จะเฮ็ดแบบนั้นนะครับจะ
หมดติดติดหมดเลยค่ะนี่
อืม
ตอนเองอยู่
อืมอืม
ว่าตอนนี้มันต้นกล้ายังพันไง ต่อไปก็จะตอนกิ่งเอง
ต้นแม่พันธุ์อ่าต้นแม่พันธุ์
ตามได้ค่ะ
อ๋อ มีบอสามบอ
เอาซับนี่ก็ได้แล้วนี่ก็สิมีน้องกล้วยมันสิงามแต่ว่าปลานี่แหละสิหลายอยู่น้องนี่เอาบ้านลงให้เพิ่นเบิ่งดู
มันมีว่าล่ะ
จะพาวัน วันสิบัด
บ่รู้พันหยังเพิ่นแจกมาก็ ออกมาค่ะใหญ่ปีหน้าเบิ่งบ่ได้เนี่ย โอเค
ครับอ่ามื้อนี้นะครับเป็นกรณีพิเศษที่ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแคนได้มาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาของผู้ใหญ่วงนะครับที่ให้ อ่าเจ้านี้ก็จะให้ท่านนายกเพิ่นได้แสดงความรู้สึกว่าเพิ่นไปเบิ่งมาแล้ว อ่าได้รับรู้อย่างต่างๆแบบใดนะครับเชิญท่านครับ
สวัสดีครับผมนายประเพียร ลังวิเศษนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแคน วันนี้ได้รับเชิญจากท่าน ทิตินันท์ ท่านผู้ใหญ่
ไปวงเอา
ผู้ใหญ่วงนะครับหรือชื่อเล่นคือผู้ใหญ่วง หมู่ที่สิบสี่ บ้านหัวนาไทย ตำบลแคนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาขามซึ่ง รับเชิญมาเยี่ยมชมนะครับโคกหนองนานะครับซึ่ง ทางคณะผู้บริหารของ ท้องถิ่นนะครับก็เลยได้มาเยี่ยมชมวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้เข้ามาเยี่ยมชม จากการเยี่ยมชมต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นสวนที่น่า เยี่ยมชมเป็นอย่างมาก ผลไม้รากไม้ครบ นะครับตามส่วนต่างๆที่ ที่สามารถแบ่งสัดส่วนในการปลูกพืช ผักสวนครัวต่างๆพืชยืนต้นพืช
ออกมาก็ ยันพี่หนาเบิ่งบ่ได้เนี่ย
ผลพืช ร่มเงาต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของชุมชนก็อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ผ่าน หรือ ต้องการความสนใจในเรื่องโคกหนองนาโมเดลนะครับส่วนนี้จะเป็น ห้องเรียนนอกสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับที่ น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ได้รับความรู้นะครับจากเจ้าของสวนโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่วงนะครับนี่คือผู้ใหญ่วงนี่คือคุณนายเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้ใหญ่วงนะครับ ซึ่งถือว่า ได้รับ ความรู้เป็นอย่างมากนะครับในส่วนต่างๆนะครับก็เชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็เขากับหลังจากที่พี่น้องเขาได้ไปชมสวนมาแล้วนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับคุณแม่ที่
ค่ะ
ถ้า ท่านนายกท่าน รองนายกแล้วก็พี่น้องมามายามมื้อนี้ได้ชมสวนแล้วก็ได้ ได้กินได้ชิมสินค้าจากในสวนเนาะเพราะว่าจะเป็น บักซีดาเป็นกล้วยนะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจอยากมาชมอยากมาซื้อของ จากสวนโคกหนองนาของคุณยายวงนะครับติดต่อมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นในข้างล่างนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ที่ติดตามขอขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ